กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจาก อี พี ที่แล้วเยโธรปุโรหิตพ่อตาของโมเสสก็ได้ยินเรื่องราวของโมเสสและพระยะโฮวาที่ช่วยเหลือชาวอิสราเอลจากการเป็นทาสของชาวอียิปต์ก่อนหน้านั้นโมเสสก็ได้ส่งซินโปราภรรยาของเขาให้ไปอยู่กับพ่อตาพ่อตาก็เลี้ยงดูอย่างดีพร้อมกับลูกชายสองคนของเขาเขามีลูกชายสองคนคนหนึ่งชื่อว่าเกอร์โชมอีกคนหนึ่งชื่อว่าเอลีเอเชอร์ปุโรหิตก็พาภรรยาและลูกชายของเขาไปพบกับโมเสสเมื่อโมเสสรู้ว่าพ่อตากำลังจะเดินทางมาพบเขาก็เดินทางออกไปพบพ่อตาทันทีเมื่อพบกับพ่อตาแล้วเขาก็หมอบลงกับพื้นเพื่อแสดงความเคารพแล้วเขาก็กอดและจูบกันถามทุกข์ถามสุขกันแล้วก็พากันเข้าไปในเต็นท์ในวันต่อมาโมเสสก็ออกมานั่งตัดสินคดีความเช่นเคยมีประชาชนจำนวนมากมายืนอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นพอพ่อตาของเขาเห็นสิ่งที่เขาทำก็พูดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นจะเหนื่อยเกินไปไหมเนื่องจากประชาชนชาวอิสราเอลมีจำนวนมากก็เสนอแนะความคิดเห็นว่าโมเสสควรจะคัดเลือกผู้ชายที่ไว้ใจได้มีความเกรงกลัวในพระเจ้าและไม่หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองด้วยวิธีการที่ทุจริตมาช่วยทำงานนี้โดยแบ่งกลุ่มคนชาวอิสราเอลออกเป็นกลุ่มละ หนึ่งพัน คนบ้างหนึ่งร้อยคนห้าสิบคนหรือสิบคนบ้างแล้วให้ผู้ชายเป็นหัวหน้าดูแลตัดสินคดีความคดีไหนที่ง่ายๆก็ให้หัวหน้าชาวอิสราเอลตัดสินไปแต่ถ้าคดีไหนที่มันยากค่อยส่งมาให้โมเสสตัดสินโมเสสก็เห็นดีด้วยและก็ลงมือทำตามทันทีแล้วโมเสสก็ส่งพ่อตากลับแผ่นดินของเขานี่เป็นเรื่องราวจาก อี พี ที่แล้วนะครับเราก็จะมาตามกันต่อใน อี พี นี้ว่าเรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิลจะเป็นอย่างไรต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับ อพยพบทที่สิบเก้าในเดือนที่สามหลังจากที่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์พวกเขาก็มาถึงที่กันดารซีนายพวกเขาเดินทางออกจากเรฟีดิมมาถึงที่กันดารซีนายและตั้งค่ายพักตรงหน้าภูเขาในที่กันดารนั้นโมเสสขึ้นไปพบกับพระเจ้าเที่ยงแท้บนภูเขาและพระยะโฮวาเรียกโมเสสจากภูเขานั้นพระองค์พูดว่า
ไปบอกชาวอิสราเอลลูกหลานของยาโคบดังนี้พวกเจ้าได้เห็นสิ่งที่เราทำกับชาวอียิปต์แล้วเราพาพวกเจ้ามาหาเราเหมือนนกอินทรีที่พยุงลูกไว้บนปีกของมันดังนั้นถ้าพวกเจ้าเชื่อฟังเราอย่างเคร่งครัดและรักษาสัญญาที่เราจะทำกับพวกเจ้าพวกเจ้าจะเป็นชนชาติพิเศษของเราที่เราเลือกจากชาติต่างๆเพราะโลกทั้งโลกเป็นของเราพวกเจ้าจะเป็นรัฐบาลที่มีปุโรหิตปกครองเป็นกษัตริย์และเป็นชาติบริสุทธิ์ของเราขอให้เจ้าเอาคำพูดนี้ไปบอกชาวอิสราเอล
โมเสสกลับลงไปและเรียกพวกผู้นำของชาวอิสราเอลมา โมเสสบอกพวกเขาทุกอย่างตามที่พระยะโฮวาสั่งไว้ แล้วประชาชนทั้งหมดก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า
ทุกสิ่งที่พระยะโฮวาสั่งพวกเราจะทำตาม
โมเสสรีบนำคำพูดของประชาชนไปบอกพระยะโฮวา พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
เราจะมาหาเจ้าในเมฆที่หนาทึบเพื่อประชาชนจะได้ยินตอนที่เราพูดกับเจ้าและพวกเขาจะได้วางใจเจ้าตลอดไป
แล้วโมเสสก็รายงานคำพูดของประชาชนต่อพระยะโฮวา พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ไปบอกประชาชนว่าเตรียมตัวให้พร้อมในวันนี้กับวันพรุ่งนี้พวกเขาจะต้องซักเสื้อผ้าของตัวเองด้วยในวันมะรืนพวกเขาต้องอยู่พร้อมเพราะพระยะโฮวาจะลงมาที่ภูเขาซีนายต่อหน้าประชาชนทุกคน และเจ้าต้องกั้นบริเวณรอบภูเขา เพื่อกันไม่ให้ผู้คนเข้ามา และบอกพวกเขาว่าห้ามขึ้นไปบนภูเขา หรือล่วงล้ำเข้าไปที่เชิงเขา ใครที่ล่วงล้ำเข้าไปที่ภูเขานี้จะถูกประหารชีวิตอย่าให้ใครแตะต้องตัวคนที่ฝ่าฝืนแต่ให้เอาหินขว้างเขาหรือยิงเขาให้ตายไม่ว่าสัตว์หรือคนก็ต้องตายและพวกเขาจะขึ้นไปบนภูเขาได้ก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงแตรเขาแกะเท่านั้น
โมเสสลงจากภูเขามาหาประชาชนและให้พวกเขาชำระตัวให้บริสุทธิ์ประชาชนก็ซักเสื้อผ้าของตัวเองโมเสสพูดกับประชาชนว่า
เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันมะรืนนี้และงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์
พอถึงตอนเช้าของวันนั้นก็เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบและมีเมฆหนาทึบปกคลุมภูเขามีเสียงแตรดังสนั่นและประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในค่ายพักก็กลัวจนตัวสั่นโมเสสพาประชาชนออกจากค่ายพักไปหาพระเจ้าเที่ยงแท้และพวกเขายืนอยู่บริเวณที่ราบหน้าภูเขานั้นมีควันปกคลุมทั่วภูเขาสีนายเพราะพระยะโฮวาลงมาที่นั่นพร้อมกับเปลวไฟ ควันได้พวยพุ่งเหมือนกับควันจากเตาเผาภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพอเสียงแตรดังขึ้นเรื่อยๆโมเสสก็พูดและมีเสียงของพระเจ้าเที่ยงแท้ตอบกลับมาพระยะโฮวาลงมาที่ยอดภูเขาซีนายและพระยะโฮวาเรียกโมเสสให้ขึ้นไปบนยอดเขาโมเสสก็ขึ้นไปพระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ลงไปเตือนประชาชน ว่าอย่าล่วงล้ำเข้ามาเพื่อจะดูพระยะโฮวา ไม่อย่างนั้นผู้คนมากมายจะถูกทำลายให้พวกปุโรหิตที่เข้าพบพระยะโฮวาเป็นประจำชำระตัวให้บริสุทธิ์เพื่อพระยะโฮวาจะไม่ลงโทษพวกเขา
โมเสสตอบพระยะโฮวาว่า
ประชาชนขึ้นมาบนภูเขาซีนายไม่ได้หรอกครับเพราะพระองค์ได้เตือนพวกเขาแล้วว่าให้กั้นบริเวณรอบภูเขาให้เป็นที่บริสุทธิ์
แต่พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ลงไปเถอะแล้วค่อยกลับขึ้นมาใหม่ พาอาโรนขึ้นมาด้วยแต่อย่าให้พวกปุโรหิตและประชาชนล่วงล้ำเข้ามาใกล้พระยะโฮวา ไม่อย่างนั้นเราจะลงโทษพวกเขา
โมเสสลงไปหาประชาชนและบอกพวกเขาตามนั้น บทสรุปสำหรับ อี พี นี้นะครับหลังจากที่พวกเขาออกจากอียิปต์มาได้เป็นเดือนที่สามพวกเขาก็มาถึงที่กันดารซีนายและตั้งค่ายพักตรงหน้าภูเขาของพระเจ้าเที่ยงแท้โมเสสก็ขึ้นไปบนภูเขาพระเจ้าเที่ยงแท้เพื่อจะไปพบกับพระยะโฮวาพระเจ้าเที่ยงแท้ก็พูดกับโมเสสว่าให้ไปบอกกับประชาชนชาวอิสราเอลพระองค์สัญญาว่าชาวอิสราเอลจะเป็นชนชาติพิเศษที่เลือกจากชนชาติต่างๆแล้วชนชาตินี้ก็จะเป็นชนชาติที่มีรัฐบาลที่ปุโรหิตเป็นกษัตริย์ปกครองแล้วพระยะโฮวาก็สั่งโมเสสว่าให้ประชาชนซักเสื้อผ้าให้บริสุทธิ์พระองค์จะมาพบประชาชนในเมฆที่หนาทึบให้กั้นพื้นที่รอบๆภูเขาไว้อย่าให้ประชาชนขึ้นมาบนภูเขาถ้าหากใครฝ่าฝืนก็จะถูกประหารชีวิตแล้วพระองค์ก็ให้โมเสสขึ้นไปหาแต่อย่าให้ปุโรหิตและพวกประชาชนล่วงล้ำเข้ามาบนภูเขานี่เป็นคำสั่งของพระยะโฮวาครับและเป็นบทสรุปใน อี พี นี้เราก็จะมาติดตามกันต่อใน อี พี ถัดไปกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมทุกท่านขออวยพรให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อี พี นี้ต้องลากันแล้วฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ อพยพบทที่สิบเก้า ในเดือนที่ ในเดือนที่สาม หลังจากชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์มวย หลังจากที่ชาวอิสราเอล โมเสสขึ้นไปพบพระไปพบ ไปพบไปพบ ไปบอกชาวอิสราเอลลูกหลานยาโคบ ไปบอกไม่ได้หรอกครับ เพราะพระองค์ได้เตือนพวกเขาแล้วว่า ให้กั้นบริเวณภูเขา อืม รอบรอบรอบให้กั้นรอบ ให้กั้นบริเวณรอบภูเขา ให้ และตั้งค่ายพักตรงหน้าภูเขา และตั้งค่ายพักตรงหน้าภูเขาของพระเจ้าเที่ยงแท้ นี่เป็นคำสั่งของพระยะโฮวาครับ และก็เป็นบทสรุปใน อี พี นี้ และเป็นบทสรุปใน อี พี นี้ เราก็จะมาติดตามกันต่อใน อี พี ถัดไป
Wow.